บิ๊กโจ๊กโผล่แล้วรายงานตัวที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สยบข่าวลือถูกอุ้มสอบในเซฟเฮาส์ จากกรณีพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หรือผบ.ตร.ได้ลงนามในคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่ 232/2562 เมื่อวันที่ 5 เมษายน ปีพ.ศ. 2562 เรื่องข้าราชการตำรวจ ปฏิบัติราชการโดยให้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาล ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ปฏิบัติหน้าที่ที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อาคาร 1 ชั้น 20 สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งเดิมนั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ 8 เมษายน ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผู้สื่อข่าวมีรายงานว่าพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ได้มารายงานตัว ที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตามคำสั่งดังกล่าวแล้ว ในช่วงสายของวันนี้ ซึ่งต้องเข้าปฏิบัติหน้าที่ที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ได้เดินทางมาเซ็นชื่อ เรียบร้อยแล้ว พบว่ามีสีหน้ายิ้มแย้มปกติ ส่วนกระแสข่าวที่ระบุว่าพลตำรวจเอกจักรทิพย์ได้มอบหมายให้พลตำรวจเอกศิวรา รังสิพราหมณ์กุล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นผู้ควบคุมและสอบสวนพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ที่อาจจะถูกสอบสวนทั้งหมด 6 ข้อหา แต่ยังไม่มีการเปิดเผยว่าเป็นข้อหาอะไร บ้างนั้นแหล่งข่าวในสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า เรื่องนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าไม่มีคำสั่งดังกล่าวจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจริงหรือไม่ โป๊แตก โยกย้ายนายตำรวจผิดฟ้าผิดตัว ปมปริศนาโจ๊กหวานเจี๊ยบ โดนคำสั่งฟ้าผ่า ช็อกแวดวงสีกากี เมื่อพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ลงนามคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ให้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาล หรือบิ๊กโจ๊ก พ้นจากตำแหน่งผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำนักงานตำรวจแห่งชาติแทนอย่างไม่มีกำหนด เมื่อวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมา เกิดอะไรขึ้นกับโจ๊กหวานเจี๊ยบ นายตำรวจระดับปรากฏการณ์ของสตช.เพราะนอกจากเป็นนายพลอายุน้อยด้วยวัย 40 กว่าปี แบบที่น้อยคนนักที่จะทำได้ ในหน้าที่การงานเขาก็เติบโตอย่างรวดเร็ว ตำแหน่งสำคัญสำคัญเช่น ผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยว ผู้บังคับการตำรวจสายตรวจ และปฏิบัติการพิเศษหรือ 191 รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว และผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ในตำแหน่งล่าสุด บิ๊กโจ๊ก ใต้ร่มเงาของรัฐบาลคสช.ใช้เวลาไม่กี่ปี พิสูจน์ตัวเองในตำแหน่งที่ว่า จนถูกคาดหมายจะก้าวขึ้นสู่เบอร์ต้นๆในสตช.ในอนาคตอันไกล ว่ากันว่าความสำเร็จเกินกว่าใครในรุ่นเดียวกัน หรือรุ่นพี่ๆส่วนหนึ่งมาจากนายตำรวจหนุ่มจากสงขลาวัย 48 ปี นักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น 47 ผู้นี้ขยันทุ่มเททำงานหนัก โดยมีผลงานมากมาย เข้าตาผู้ใหญ่ และคนทั่วไป โดยสไตล์นอบน้อมพูดจาอ่อนหวาน อันเป็นที่มาของฉายา โจ๊กหวานเจี๊ยบ แต่อีกส่วนหนึ่งก็ว่ากันว่าได้บารมีของพี่ใหญ่คสช.พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณผลักดัน บิ๊กโจ๊กเริ่มทำงานเข้าตาลุงป้อม ตั้งแต่สมัยติดยศพันตำรวจเอก ช่วงรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และต่อมาเมื่อเข้าสู่ยุคคสช.ดวงดาวฤกษ์ของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ก็พุ่งปรี๊ดได้รับมอบหมายตำแหน่งสำคัญดังกล่าว รวมถึงเป็นผู้อยู่เบื้องหลังงานสำคัญทางการเมืองของลุงป้อม อย่างนโยบายปฏิบัติการล้างหนี้เงินกู้ ทวงคืนโฉนดทั่วประเทศ ผลงานโบแดงของคสช.ที่ทำให้พลเอกประวิตรรองนายกรัฐมนตรีที่คุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่พลตำรวจโทสุรเชษฐ์รับหน้าที่เป็นผู้ช่วยโฆษกประจำตัว ให้เป็นที่จดจำในหมู่ประชาชนทั่วไป เมื่อการมี super connection หนุนหลัง และผลงานดี งานสำคัญสำคัญ จึงตกถึงมือบิ๊กโจ๊กอยู่เนืองๆ และที่สุดของที่สุดในแวดวงสีกากีก็คือ การแต่งตั้งโยกย้ายนายตำรวจเช่นนี้เอง ชื่อบิ๊กโจ๊กจึงถูกเอ่ยถึงอำนาจบารมี เป็นผู้มีบทบาทในการแต่งตั้งโยกย้ายให้คุณให้โทษตำรวจทั่วประเทศ ในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมา พอถึงฤดูการแต่งตั้งยกย้าย จึงไม่แปลกที่พี่น้องในวงการตำรวจรักบิ๊กโจ๊กเป็นพิเศษ วิ่งเข้าหากันฝุ่นตลบ แต่เจ้าตัวปฏิเสธไม่เคยใช้อำนาจบารมีในทางนี้ ลือกันไปเอง ไม่เคยไปข้องเกี่ยว และไม่มีหน้าที่ตามกฎหมาย แม้จะพยายามกันตัวเองออกจากวงอำนาจที่ว่ากันว่า เขาสามารถบันดาลตำแหน่งของเหล่านายตำรวจได้ โดยจับกุมคนปล่อยข่าวมาแถลงต่อสื่อ แต่การแต่งตั้งยกย้ายนายตำรวจระดับผู้กำกับครั้งล่าสุด ก็ยังมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าบิ๊กโจ๊ก จัดให้ในหลายตำแหน่งกระจายไปในหลายพื้นที่ สำคัญที่จะพลิกชะตานายตำรวจผู้นั้นอัปเกรดขึ้นมาจากธรรมดาโลกไม่จำให้เป็นตำรวจที่อยู่ในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่ โดยเฉพาะในเมืองหลวง โอกาสที่จะสปริงตัวขึ้นไปในตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นไปอีกก็มีสูง ลือกันมาเป็นทอดๆว่า การอัปเกรดจากนายตำรวจภูธรเข้ามานครบาลค่าตั๋วนั้นแพงระยับ เมื่อจ่ายแพงก็ต้องคาดหวังสูง ได้อยู่ในที่ที่ดีๆ และหากไม่เป็นไปตามที่ดีลกันไว้ ก็ย่อมมีปัญหาที่ไม่คาดฝันตามมา จะเรียกว่าถึงคราวหรืออะไรไม่อาจทราบได้ การแต่งตั้งยกย้ายครั้งนี้ดันมีปัญหาอย่างที่ว่า เกิดปัญหาการทำงานของนายตำรวจระดับผู้กำกับรายหนึ่ง ซึ่งเพิ่งถูกโยกย้ายจากต่างจังหวัดเข้ามากทม. แล้วทำงานพลาด และเป็นเคสที่ไม่ควรให้อภัยยิ่ง เสียด้วย เรียกว่าผิดฟ้าผิดตัวในตำแหน่งแห่งที่ แทนที่จะเป็นคนที่เหมาะสม ดันเอาคนที่ไม่ประสีประสามาทำงานใหญ่ พอเรื่องโป๊แตก ใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังการโยกย้ายนายตำรวจนายนี้ จึงต้องสืบสาวราวเรื่องกันอย่างซีเรียส ฟ้าเลยผ่าเปรียง ศัลยานักเขียนชื่อดัง ฝากถึงปิยบุตรแนะนำให้ไล่ตัวเองออกจากประเทศไป จากกรณีที่มีการรณรงค์ล่ารายชื่อถอดถอนนายปิยบุตรแสงกนกกุล เลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ และว่าที่สสแบบปาร์ตี้ลิสต์ออกจากสสอนาคตใหม่ โดยเป็นการสร้างแคมเปญบนเว็บไซต์ www.change.org ส่งไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้ง โดยพบว่าเกิดกระแสการวิพากษ์วิจารณ์ ประเด็นเกี่ยวกับนายปิยบุตรอย่างหนัก ซึ่งก่อนหน้านี้หมอก้อง สรวิทย์ สุบุญ ดาราหนุ่ม ก็ได้แชร์แคมเปญดังกล่าว พร้อมกับข้อความว่าไม่เห็นด้วยว่าให้ออกจากอนาคตใหม่ แต่คิดว่าควรออกไปจากประเทศไทยเลยครับ ล่าสุด ศัลยา สุขนิวัฒน์ นักเขียนบทละครโทรทัศน์ชื่อดัง ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊ก โดยแชร์ข้อความจากเฟซบุ๊กของนายปิยบุตร เมื่อปี 2560 ซึ่งโพสต์ถึงประเด็นการอาศัยอยู่ในประเทศไทย โดยมีเนื้อหาใจความว่า กลับมาจากฝรั่งเศสได้ไม่นาน ผมอยากกลับไปฝรั่งเศสอีกแล้ว หรือขอไปอยู่ที่อื่นก็ได้ เดนมาร์กก็ได้ สิงคโปร์ก็ได้ ภริยาผมบอกว่าเธอไม่อยากอยู่ประเทศนี้แล้วจริงๆ เมื่อก่อนเธอไม่เคยพูดแบบนี้ เพิ่งมาปีนี้นี่แหละที่ผมได้ยินบ่อยๆ ผมเองก็ไม่ค่อยอยากจะอยู่เท่าไหร่ และถ้ามีลูก ผมไม่มีวันให้ลูกผมเรียน และเติบโตที่นี่แน่นอน ประเทศไทยคงเหมาะกับการมาเที่ยวประเดี๋ยวประดาว หรืออยากจะอยู่ก็ไม่ควรชอบทำกิจกรรมอะไรมาก นอกจากอยู่บ้าน อยู่บ้าน อยู่บ้าน โดยอาจารย์ศัลยาระบุว่า แนะนำให้อาจารย์ไล่ตัวเองค่ะ ส่วนเมียไม่ต้องไล่ แค่บอกให้กลับบ้านไป ลูกถ้าเขาไม่ไล่ตัวเอง ก็คงเป็นเพราะอยากเรียนในเมืองไทย ถึงไม่พอใจก็ต้องยอมไล่เขาไม่ได้นะคะ ผิดกฎหมาย หมอก้องไม่เห็นด้วยล่าชื่อปิยบุตรพ้นอนาคตใหม่ลั่น ควรออกไปจากประเทศไทยเลย จากกรณีที่มีการรณรงค์ล่ารายชื่อถอดถอนนายปิยบุตรแสงกนกกุล เลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ และว่าที่สสแบบปาร์ตี้ลิสต์ออกจากสสอนาคตใหม่ โดยเป็นการสร้างแคมเปญบนเว็บไซต์ www.change.org ส่งไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้ง หมอก้องสรวิทย์สุบุญ ดาราหนุ่มได้แชร์แคมเปญดังกล่าว ลงในเฟซบุ๊ก ก้องสุบุญพร้อมเขียนข้อความว่าไม่เห็นด้วยว่าให้ออกจากอนาคตใหม่ แต่คิดว่าควรออกไปจากประเทศไทยเลยครับ ทำให้มีบรรดาแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก โดยส่วนใหญ่บอกว่าเห็นด้วย แต่มีบางส่วนที่เข้าไปโต้แย้ง ให้ฟังคลิปวิดีโอเต็มๆ และแสดงอาการเสียใจที่หมอก้องโพสต์ข้อความในลักษณะดังกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสด แนวหน้า อมรินทร์ทีวี และกรุงเทพธุรกิจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ